ได้รับสิทธิ์เงินกู้จำนวน 30,000 บาท คลิกเลย โอ้โห อยู่ดีๆ ก็มีเงินกู้มาถึงมือ น่าสนใจ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของมิจฉาชีพออนไลน์ ขั้นตอนการหลอกลวงเนี่ยมาเนียนเลยแหละ เพราะมิจฉาชีพเนี่ย 1. ชอบส่งข้อความสุ่มทาง SMS และโซเชียลว่าคุณได้รับสิทธิ์เงินกู้ 2. หลอกให้คลิกลิงก์บอกว่าไปคุยกับเจ้าหน้าที่สินเชื่อที่จริงคือคนร้าย 3. หลอกให้กรอกข้อมูล และบอกว่าเงินกู้อนุมัติแล้ว 4. ขอให้โอนเงินค้ำประกันก่อนเช่น 10% ของยอดเงินกู้ 5. อ้างเหตุผลต่างๆ เช่นข้อมูลผิด เครดิตไม่พอ ต้องแก้สัญญา 6. หลอกให้โอนเพิ่มเรื่อยๆ จนสุดท้ายไม่ได้ทั้งเงินกู้ และเงินที่โอนไป จากจะได้เงินกู้ดันกลายเป็นเสียเงินไปตั้งหลายหมื่น ยังมีอีกนะคะ บางรายให้กู้เงินจริง แต่หักดอกเบี้ยเกินกฎหมาย แถมยังทวงหนี้แบบรีดทรัพย์อีก เพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อข้อความ หรือคลิกลิงก์แปลกๆ และห้ามโอนเงินก่อนเด็ดขาด ถ้าอยากกู้เงินจริงๆ ให้กู้กับผู้ให้บริการทางการเงินที่ได้รับอนุญาต หรือเช็คได้ที่เมนูเช็คแอปเงินกู้ จากเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เงินกู้ที่ดีต้องไม่โอนก่อน หากสงสัยว่าตัวเองถูกหลอกหรือกำลังเป็นเหยื่อ ให้รวบรวมหลักฐาน เช่น สำเนาบัตรประชาชน สลิปการโอนเงิน และแชทสนทนา แจ้งความได้ที่สถานีตำรวจ หรือช่องทางออนไลน์ หรือโทร 1441 อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักรู้ทันมิจฉาชีพด้วยกันนะคะ และฝากติดตามทิปดีๆ ได้ที่ ttb Bank Official ทุกช่องทางนะคะ